ว่าไงดี เฮ้ย ทำมาตัด part ที่ได้ เล็บคลิปน่าจะหาโอ้ จะไป บอกพระอินทร์ว่า ชิบไก่ไปกำลังกันตรงกันไก่ไก่นะ ก็บอกว่าแบบ ทำไมมันเดี๋ยวนี้มันดวงจู่เนี่ยนะ ดวงจู่จริงเลย นะครับ แม่งเอ้ยตัด part จะทำของมาเยอะแยะนะครับ โอ้ตัด part เหรอเสียเวลา ไม่มีนิดเลยโอ้โห นะมันจะมืดอะไรวะ ไม่ทันทำอะไรด้วยซ้ำไปอ่ะ จะมืดแล้วอ่ะที่จริง ไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็จะสร้างกำแพงด้วย วัน ถือว่าคุณโชคดีไปนะ แม่ง อะไรวะ แค่นี้นะครับ อะไรอะไรลูกอะไรวะ เนี่ยไม่รอแล้วหนู คลิปนี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ นี่วันที่อะไรวะวันที่ เพราะว่าน่าจะนอนไม่ได้นะมันยาวเกินไป มันตัดไป25 นาทีเลย สร้างของโคตรเยอะเลยนะครับ ไปประเทศนะครับ ว่าที่นั่นมันไม่มีสัตว์ป่านะครับมันไม่มีสัตว์เลยนะ มีแต่อะไรกันอย่างเยอะนะ อะไรวะ น่ารำคาญจริงๆ มันจะห่อนี่จะตบปักแตกเลยเหรอ อะไรอะไร อะไรนี่อะไร อะไรเหรอ น่าเป็นสิบเลยนะครับ วันนี้วันที่3 yes นอนดีกว่านะครับจะได้วันที่3นะครับวันนี้ก็วันที่2เนาะ นอนเลยดีกว่า
หมดแรงปวดแข้งปวดขา
และ เช้า
ใครไปรับผมมา
ป๊าป๊า
หนูเห็นเหรอ ป๊าไปรอรับหนูเห็น
เห็น หมา เดี๋ยวหมาด้วยเนี่ย หมาหนึ่งหมาสองมา หมาตัวนี้ หมาเวอร์ชันหนึ่งตายแล้ว เคจ้าท่านจะปกครองที่นี่ ปกครองไม่ได้ ปกครองที่นี่ เพื่อความอยู่รอด ของปลาน้อย เฮ้ย โอเคนิดนึงโอเค สกิลนี้ก็ได้นะ ล่าสัตว์ล่าปลาไปเลยล่า ก่อนจะหนีท่านผู้ชม ผมจะลาบเป็ด เป็ดชนะลาบเป็ด ไปไหนอะ จะล่ามันแท้ๆล่า ทำตัวเล็กๆเอาไว้นะ ทำไมวะไม่นั่งมันไม่ อ๋อเป็ดไม่รู้มากว่ะ เงินได้แล้วเรามาดูบ่อนี้บ่อนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เห็นว่าจะไม่มีปลาปิลิน ใช่ไหม ปลาปิลินอะดูนะ มีปลาปิลินสองตัว แค่สองตัวอ่ะ อ้าววอน สู้ สองสามที ทำตัวเรื่อง เรื่องเลยเนี่ย เรื่องต่อไป double kill มาเราคอนที่นี่ได้แล้วมั้ง อันนี้ อันนี้ตู้อันนี้ตู้อันนี้ตู้ครับผม เย้เราคว้าไว้ที่นี่ เราคว้าไว้ที่นี่แล้ว ที่นี่ของเราแล้วนะครับ ว้าว เย้ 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 หาปลาดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้เราต้องเอา นี่มาสร้างเป็นเกิด เพราะว่าจะเสร็จ ตรงนี้มีปลาไหม
มีปากขา
ที่ทาง
ไม่มีปลาเนี่ย
ที่ทำเสื้อ
ไอ้
นี่ราคาเดี๋ยวสุดยอด
นะ
กะนี่เท่าไหร่200นะ
ไม่รู้เนี่ย
มันไม่เป็นนะเป็นแม่น้ำไม่มีปลาเนี่ย นี่จะสร้างบ้านทำไม
ไม่รู้
อย่าไป นี่เป็น แม่น้ำที่เราคลองได้ได้แล้ว
ไม่ได้แบบนี้จ้าง600
ใครที่ดูผมแต่ตรงนั้นนะครับที่มองไม่ได้ แต่ว่าสิ่งที่นี่
ยกลังลงมาอย่างที่
หมดแล้วเหรอ
ต้องทำไว้ก่อน มันฉ่ำๆนะ
นี่ปลานะแต่ปลาแค่ 2-3 ตัวเอง
ไม่ดีไม่ได้ คือกำไรใช่ไหม คุณจะเอาเท่าไหร่ดีเอาไปลังละสัก5 ลังพอไหม แล้วเอาโรงเรียนมาสัก3 ลังนะพี่ ลองดูเอามา2 ลังก็ได้เอาแค่หมดก็โรงเรียนมันยังพอบวกได้บ้าง
โอเคนะครับ เราไปล่าสัตว์กันดีกว่านะครับ
เออ 2 ลังแล้วก็ลิ้นจี่สักลังก็พอหมดพี่ก็กลับบ้านนอน กำไรเติมไปเติมแก๊สไปทำงานก็ยังดี
ตัวนี้
พี่ยังไม่ได้เลยเลยวันหยุดแล้ว ทำจริง
นินจาฮาโตริเลยนะครับผม ผมไม่กลายเป็นนินจาฮาโตริเลยนะ
แง่เลยอะ
อืม
นินจาฮาโตริมา
ใครอะ
แง่เลยอะไอ้มา
เด้ โอ้ หมูสัตว์เต็มเลยนะครับทุกคน
เอามาแล้วใครจะมารับกูวะเนี่ย
คุณครับนี่หมูสัตว์เราสัตว์เต็มเลยนะครับ
อืม
คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปที่2นะครับ
คลิปนี้
แล้วก็มันก็จะครบ3วันนะครับ
ได้ก็
แต่ละซีซั่นมันแตกต่างไปนะว่าซีซั่นนี้เป็นมนุษย์หินนะครับ
ไปไหนอยู่ก็ให้ได้ค่าน้ำมันด้วย
ซีซั่นต่อไปเป็นมนุษย์เหล็กนะครับ แล้วก็เป็นมนุษย์ ทองไป ใช่ มนุษย์ถ้ำนะ ใช้ของเนี่ย มนุษย์ถ้ำ
เอา
เอาวันนะ
แล้วครับ